หลวงปู่เทพโลกอุดรสอนพระเจ้าตากสินให้ปฏิบัติภาวนาจนได้บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบัน หลวงพ่อจรัญ ฐิตธัมโม พระอริยสงฆ์แห่งวัดอัมพวันจังหวัดสิงห์บุรี ท่านเป็นพระที่มีความชำนาญในด้านการปฏิบัติกรรมฐานยิ่งนัก อีกทั้งยังมีความรู้ในเรื่องที่แปลกประหลาดอีกมากมาย ท่านได้เล่าให้ลูกศิษย์ลูกหาฟังเป็นประจำ เรื่องบางเรื่องที่ท่านได้เล่าให้ลูกศิษย์ลูกหาฟังนั้น เป็นเรื่องที่ไม่เคยได้ยินได้ฟังจากที่ไหนมาก่อน บางเรื่องก็อยู่นอกเหนือประวัติศาสตร์ที่เขาบันทึกเอาไว้ก็มี ดังเช่นเรื่องราวของพระเจ้าตากสินที่แอดมินกำลังจะนำมาเล่าให้เพื่อนๆได้รับฟังดังต่อไปนี้ หลวงพ่อจรัญบอกว่า เมื่อครั้งที่พระเจ้าตากสินตั้งค่ายพักแรมอยู่ในป่า หลังพักรบสงบศึก ในเวลาดึกสงัดของคืนคืนหนึ่ง ได้ปรากฏมีพระภิกษุลึกลับรูปร่างสูงใหญ่รูปหนึ่ง เดินเข้ามาหาพระเจ้าตากสินถึงที่ประทับ ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เลยที่คนธรรมดาทั่วๆไป จะสามารถเดินฝ่าทหารคุ้มกันมาจนถึงที่ประทับเช่นนี้ได้ เพราะถ้าฝ่าฝืนพรวดพลาดเข้ามาโดยพละการ มีโทษถึงขั้นประหารชีวิตเลยทีเดียว แต่ทว่าค่ำคืนวันนี้ กลับมีพระภิกษุลึกลับรูปหนึ่ง เดินเข้ามาได้อย่างง่ายดาย พระเจ้าตากสินเมื่อทอดพระเนตรเห็น ได้ทรงตรัสถามพระภิกษุรูปนั้นว่า พระคุณเจ้า ท่านเข้ามาได้อย่างไรกัน พระภิกษุลึกลับตอบว่า ก็เดินเข้ามาสิมหาบพิตร พระเจ้าตากสินตรัสถามอีกว่า แล้วตอนเดินเข้ามานะเหล่าทหารไม่เห็นท่านดอกหรือ พระภิกษุลึกลับตอบว่าไม่ทราบ ทันใดนั้นพระเจ้าตากสินก็นึกคิดขุ่นเคืองในพระทัยว่า น้อยไอ้ทหารยามพวกนี้นี่ คงเอาแต่หลับไหลไม่ได้สติสินะ เดี๋ยวเถอะ เดี๋ยวพ่อจะลงโทษให้สาสม พระภิกษุลึกลับได้พูดขึ้นทันทีว่า มหาบพิตร อย่ามองความผิดของผู้อื่นเลย ให้มองความผิดของตัวเองดีกว่า คำพูดของพระภิกษุลึกลับนั้นทำให้พระเจ้าตากสินแปลกพระทัยยิ่งนัก พระรูปนี้สามารถล่วงรู้ความนึกคิดในพระทัยของพระองค์ได้อย่างไรกัน จากนั้นยังไม่ทันที่พระเจ้าตากสินจะตรัสว่าอะไรต่อไป พระภิกษุลึกลับรูปดังกล่าว ก็ได้แสดงธรรมโปรดพระองค์เป็นใจความว่า มหาบพิตรทำลายชีวิตคนมานักต่อนัก ฆ่าคนมามากต่อมากแล้ว มือทั้งสองเปื้อนเลือด การกระทำเหล่านี้มันเป็นบาปนัก แม้ว่าจะลาจากโลกนี้ไปแล้ว ก็ย่อมจะมีนรกเป็นที่ไปแน่แท้ พระเจ้าตากสินได้ตรัสตอบว่าพระคุณเจ้าขอรับ ที่กระผมทำไปทั้งหมดนั้น กระผมทำไปเพราะเป็นหน้าที่ในการปกป้องแผ่นดิน หาใช่อยากทำเช่นนั้นโดยสันดานไม่ พระภิกษุลึกลับได้ตอบว่า มาบัดนี้มหาบพิตรก็ได้ทำหน้าที่นั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ มหาบพิตรเกิดมาเพื่อกู้ชาติ หน้าที่นี้ก็ลุล่วงอย่างสมบูรณ์แล้ว ส่วนการปกป้องชาติต่อไปนั้น ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของผู้อื่น สมควรให้เขามาทำแทน มหาบพิตรอย่าจับดาบอีกเลย อาตมาขอบิณฑบาตดาบจากมหาบพิตรเถอะ พระเจ้าตากสินเมื่อได้ยินคำวิงวอนจากพระภิกษุลึกลับ พระองค์จึงได้ตรัสถามเหตุผลว่า แล้วเหตุใดกระผมจึงต้องทำเช่นนั้น พระภิกษุลึกลับตอบว่า ทำไปเพื่อเป็นการตัดความหลงในวัฏสงสาร เพราะถ้าหากพระองค์ต้องรับภาระในการปกครองบ้านเมือง ก็รังแต่จะสร้างกรรมน้อยใหญ่ผูกมัดให้เกิดภพเกิดชาติ หลงวนเวียนอยู่ในวัฏสงสารอย่างไม่รู้จบรู้สิ้น จะบังเกิดแต่ความทุกข์มีชาติชรามรณะเป็นต้น อาตมาทราบดีว่า มหาบพิตรนั้นได้ทำบุญมานับชาติไม่ถ้วน มีวาสนาจะบรรลุธรรมขั้นสูงในบวรพุทธศาสนาได้ อาตมาจึงได้มาโปรดพระองค์ เป็นการช่วยปิดทางไปสู่อบายภูมิ และให้พระองค์รับรู้แนวทางแห่งมรรคผล เพื่อตัดสังสารวัฏอันแสนจะยืดยาวนี้ไปเสีย หลวงพ่อจรัญท่านว่า ด้วยการสนทนาเพียงเท่านี้ สมเด็จพระเจ้าตากสินก็เกิดสติปัญญาขึ้นมา พระองค์ทรงล่วงรู้ว่า พระภิกษุลึกลับที่ยืนอยู่เบื้องหน้านี้ หาใช่พระภิกษุธรรมดาสามัญทั่วไปไม่ แต่ต้องเป็นพระภิกษุผู้ทรงคุณวิเศษแน่ๆ จึงสามารถล่วงรู้วาระจิตทายทักดักใจได้ ล่วงรู้อดีตชาติของพระองค์ได้ เพียงแค่การสนทนาธรรมแต่เพียงน้อยนิด ก็สามารถทำให้พระองค์เกิดความศรัทธาในบวรพุทธศาสนาได้อย่างลึกซึ้ง จากนั้นพระภิกษุลึกลับรูปดังกล่าว ก็ได้เมตตาสอนหลักการภาวนาให้แก่พระเจ้าตากสิน เน้นไปที่สติปัฏฐานสี่เป็นสำคัญ โดยสอนให้พระองค์ท่าน ปฏิบัติภาวนาโดยการใช้อานาปานสติ ระลึกรู้ลมหายใจเข้าออก ควบด้วยคำบริกรรมพุทโธเป็นพื้นฐานก่อน เมื่อพระเจ้าตากสินได้ทรงปฏิบัติภาวนาตามคำสั่งสอนนั้น จิตของพระองค์ก็สามารถพัฒนาเข้าสู่สมาธิขั้นต่างๆได้อย่างรวดเร็ว อันเป็นเพราะพระองค์ท่านทรงเป็นผู้มีบุญวาสนาสั่งสมมาแต่ปางบรรนั่นเอง ซึ่งพระภิกษุลึกลับ ท่านก็รับรู้เรื่องนี้ดี มิเช่นนั้นท่านคงไม่เสียเวลามาโปรดถึงที่หรอก การปฏิบัติภาวนาของพระเจ้าตากสินนั้น นับวันยิ่งพัฒนา พระองค์ทรงเสียสละเวลาไม่ปล่อยปละละเลย แม้จะทรงมีพระกรณียกิจมาก แต่ก็ไม่ทรงทอดทิ้งการปฏิบัติ ทรงเจียดเวลาปฏิบัติภาวนาอยู่เป็นประจำไม่ขาด อาศัยการทำจิตให้สงบมีกำลังเป็นพื้นฐาน แล้วยกจิตขึ้นสู่ภูมิแห่งวิปัสสนา ตามหลักแห่งสติปัฏฐานทั้งสี่ นานวันเข้า จิตใจของพระเจ้าตากสินก็ทรงเปลี่ยนไป พระองค์เลิกจับดาบจับปืนทั้งหมด เปลี่ยนไปเป็นคนละคน ไม่นิยมสุงสิงกับใครทั้งนั้น วันๆตั้งหน้าตั้งตาปฏิบัติดูจิตดูกายอย่างเดียว คนทั่วไปแม้แต่ผู้ที่อยู่ใกล้ชิดบางคน ไม่เข้าใจถึงจิตใจของพระองค์ ต่างก็มองว่าพระองค์คงเป็นบ้าไปแล้ว หรือไม่ก็วิปลาสไปแล้ว แต่พระเจ้าตากสินนั้น พระองค์ไม่สนพระทัยว่าใครจะมองพระองค์ว่าดีว่าชั่วอย่างไร ทรงทำใจสบายๆ เพราะสัตว์โลกนั้นล้วนนานาจิตตัง คือต่างจิตต่างใจด้วยกันทั้งนั้น ถ้ามัวจะมาเสียเวลาห้ามความนึกคิดของผู้อื่นละก็ หันมาห้ามความนึกคิดของตัวเองดูท่าจะง่ายกว่า ผู้ปฏิบัติธรรมเมื่อปฏิบัติไปจนถึงจุดที่สามารถจะเข้าใจได้ ก็จะเข้าใจทุกอย่างได้เอง เข้าใจโลก เข้าใจเขา เข้าใจเรา สมเด็จพระเจ้าตากสินก็เหมือนกัน พระองค์เข้าใจทุกอย่างได้ดี ทรงวางเฉยต่อทุกอย่างได้อย่างน่าทึ่ง พระภิกษุลึกลับ รูปร่างสูงใหญ่ที่มาสอนกรรมฐานให้แก่พระเจ้าตากสินนั้น ก็มิใช่ใครที่ไหน หลวงพ่อจรัญเฉลยว่าพระภิกษุลึกลับรูปนั้นก็คือหลวงปู่เทพโลกอุดรนั่นเอง หลวงพ่อจรัญสรุปตอนท้ายให้ลูกศิษย์ลูกหาฟังว่า พระเจ้าตากสินทรงบรรลุมรรคผลเบื้องต้น คือได้บรรลุพระโสดาบันตั้งแต่เป็นฆราวาส นับเป็นบุญบารมีอันยิ่งใหญ่ของพระองค์อย่างแท้จริง เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆผู้รับชมรับฟัง ฟังแล้วได้คติธรรมได้ข้อคิดอย่างไรกันบ้าง เขียนคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ จากเรื่องเล่านี้แอดมินมองว่า พระเจ้าตากสินคือกษัตริย์นักรบผู้ทรงธรรมอย่างแท้จริง พระองค์เป็นถึงพระราชา แต่สามารถทรงมรรคทรงผลได้อย่างน่าทึ่ง คนธรรมดาทั่วไปอย่างเราๆท่านๆ จงมองพระองค์เป็นแบบอย่างทางปฏิบัติ หากต้องการมรรคผลนิพพาน ต้องเอาจริงเอาจังอย่างพระองค์ท่านมันถึงจะได้ดี หลวงปู่มั่นเคยบอกว่า สู้ไม่ถอย ใครถอยไม่ใช่ศิษย์ตถาคต จงจำคำคำนี้ไว้ อีกประการหนึ่งสังเกตไหม หลวงปู่เทพโลกอุดรท่านเมตตามาสั่งสอนกรรมฐานให้แก่พระเจ้าตากสินถึงที่ประทับเลยทีเดียว มาก็มาแบบไม่มีใครรู้ใครเห็นซะด้วย นี่คือพระผู้วิเศษ ซึ่งไม่ใช่เป็นแค่เพียงตำนานเล่าขานเท่านั้น หลวงปู่เทพโลกอุดรท่านคือพระอมตะมหาเถระ ที่ต่ออายุไขเพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนาอย่างลึกลับ นับตั้งแต่อดีตจนกระทั่งถึงปัจจุบัน ใครที่มีบุญวาสนาเกี่ยวเนื่องกับท่าน ก็จะโชคดีได้พบได้เจอท่านไม่วันใดก็วันหนึ่ง ขอบคุณที่สละเวลาในการรับชมรับฟังนะครับ ก่อนจากกันใครที่ยังไม่กดติดตามช่องปู่ดอน station ก็ขอฝากให้ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ท้ายสุดนี้ขออำนวยอวยพรให้ผู้ฟังทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรม ขอให้สมความมุ่งมา่ในสิ่งที่ปรารถนาทุกประการ และขอให้ได้บรรลุมรรคผลนิพพานโดยทั่วหน้ากัน วันนี้ลาทุกท่านไปด้วยคำว่าสวัสดีครับ